อ่าสวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิตซูเอ็มพีค่ะ
อ่ามาครับวันนี้ก็ส่งรถกันอีกหนึ่งคันนะครับอ่า
ใช่แล้วนะคะ คันนี้นะคะเราก็จะพาน้องไปอยู่ที่
จังหวัดสุพรรณบุรีนะคีรับนี่นะครับ
สุพรรณบุร ค่ะแล้วก็มาดูโปรพิเศษกันเลยนะคะ กับคันนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการใช้เงินเยอะหน่อยเนาะเพื่อให้ค่างวดสบายๆ
อ่า
ลูกค้าใช้เงินรับรถเบ็ดเสร็จอยู่ที่
อ่า หนึ่งแสนหนึ่งพันบาทนะครับ
หนึ่งแสนกับหนึ่งพันบาทนะคะทำให้ค่างวดนะคะ
ใช่
ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ
ห้าพันห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าผ่อนสบายจริงๆนะครับ
ห้าพันห้าร้อยบาท จริงโอ้ Attrage ผ่อน ห้าพันห้าร้อยนี่ยิ้มเลย
อ่าแต่ต้องบอกนิดนึงคันนี้ลูกค้าก็คือเป็นลูกค้าเก่ามิตซูด้วยนะครับ
อืมก็คือใช้สิทธิ์ของครอบครัวมิตซูด้วยนะคะ
โอ้โห นะครับแล้วก็ใช้แบบเต็มพิกัดเลยดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
อืมหนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นดอกเบี้ยคงที่ตลอดสัญญา เจ็ด ปีเลย
โอ้โห
ถือว่าคุ้มมากๆ เป็นดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดแล้วในช่วงการขายรถเล็กมานะคะเนี่ยอืม
โอ้โหนะครับบอกเลยเจ็ดปีนี้คุ้มสุดแล้วก็ได้แต่งเต็มแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับสวยสุดๆนะค้รับ
ใช่ โอ สวยมากเลยนะคะกับโปรโมชั่นของเราเนี่ยจะเริ่มด้วยการแต่งที่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ
นี่ ครับ แน่นอนนะครับมากับไฟวงแหวนนะครับตัวนี้นะค่รับซีนอน
ใช ตัวไฟก็เป็นซีนอนนะคะ ก็คือแสงเนี่ยก็คือคมชัดสว่างจ้าแน่นอนนะคะ
อ่า อ่า เป็นสีขาว cut off นี่เห็นสวยๆชัดๆนะครับบอกเลย
ใช่ กลางคืนก็ขับขี่ปลอดภัย ไฟตัดหมอกก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็ตัดมาที่ตัว
สเกิร์ตนะครับตัวนี้สเกิร์ตมาเป็นสเกิร์ตรอบคันตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น
สเกิร์ต
Rider วี สอง นะครับ
อ่ะ วี สอง เนี่ยก็จะเป็นตัวท่อท้ายเป็นท่อเหลี่ยมใบไม้นั่นเองค่ะ
อ่าแต่ด้านหน้าก็จะเหมือนกับ วี หนึ่ง เนาะก็จะมีไฟ daylight นะครับมาให้เนาะ
อืม สวยงามมาก แล้วก็ด้านมีด้านข้างนะคะ
แล้วก็ อ่า
มีการตัดสีคลิปแดงด้วยนะคะ
อ่านะครับแต่ถ้าใครไม่อยากได้สีแดงอันนี้บอกได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ แล้วก็สามารถเอาออกได้นะคะ
อ่าและแน่นอนนะครับมีสเกิร์ตแล้วนะครับจัดเต็มก็ต้องมีสปอยเลอร์หลังอืม
สปอยเลอร์อืม ใช่ เพราะตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสปอยเลอร์ยกสูงทรงสปอร์ตนะคะเท่ๆเลย
โอ้โห โอ้โหนะครับมาเท่ๆแบบนี้แล้วก็นี่เลยนะครับล้อนะครับนี่สวยสุดๆ
อ่า ใช่ เราก็เปลี่ยนจากล้อธรรมดาที่เป็นล้อกระทะ
สิบสี่
สิบสี่ นิ้วเป็นแม็ก สิบห้า ซิ่งๆ แบบนี้
อ่า
มีลายให้เลือกมากกว่า สามสิบ กว่าลายเลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นใบพัด
นี่ ใบพัดขอบแดงอีกแล้วนะครับโอ้โห
อืมเป็นดำแดงสวยงาม
ใช่น็อตแดงก็กรอบล้อสีแดงตัดกันไปเลยนะครับเอาให้สวยสุดๆนะครับ
อ่า ดูแบบโอ้โหซิ่งๆเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอเราก็ยังมีติดฟิล์มให้รอบคันนะคะกันสาดข้าง
นะครับ
เสาอากาศครีบฉลามแหม
ที่ฉลามด้วยนะอันนี้
แล้วก็ยังมีตัวกล้องมองภาพนะคะ ขนาดถอยหลังให้ด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับมาครบคันนะครับเชื่อมกับจอเลยนะครับนี่นะครับแล้วถอยจอนี่ภาพขึ้นเห็นชัดๆนะครับ
อ่า ใช่แล้วขับขี่ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยสุดๆและนอกจากนี้นะครับภายในเราได้เปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะครับ
ใช่ ทั้งตัวเบาะนะคะ เบาะจากเบาะผ้านะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเทา
โอ้โห
เนาะแล้วก็มีตะเข็บสีแดงก็คือเหมือนกับสีตัวรถเนาะให้ดูกลมกลืนกัน
อ่าสีนี้อาจยังไม่ไม่ค่อยเห็นกันเยอะนะนะครับอันนี้
ใช่ก็สวยเหมือนกันค่ะ ก็ดูคลาสสิกนะคะ
อ่า
เรียบหรู
อ่า คลิปนี้ก็ได้เห็นเลยว่าสีเทาแบบนี้เป็นยังไงนะครับนี่เผื่อใครชอบนะครับถูกใจเอากันเหมือนกันได้นะครับ
ใช่แล้ว ใช่เพราะจริงๆอะเรามีมากกว่าประมาณ แปด สีแล้วก็ทำได้
แปด
เก้า แบบ เพราะว่าสามารถทำ two-tone ได้ด้วย
โอ้โหนะครับ
นะคะซึ่งสวยทุกสีเลยลูกค้าก็สามารถ
เลือก
สอบถามขอดูตัวอย่างสีได้นะ เราก็มีทำมาหลายสีนะคะ
ใช่ อ่าก็คือได้ custom เอาแบบที่ตัวเองอยากได้นะครับทุกอย่างเลือกกันเองเลยนะครับ
ใช่แล้วเลือกได้เนาะมันก็จะเป็นรถของเราเนาะเป็น signature ของเราโดยโดยตรงนะคะ
อ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะครับคันนี้ลูกค้าชำระเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่
อืม เตรียมนำไปส่งมอบที่สุพรรณบุรีนั่นเอง
อ่านะครับงั้นก็เราก็เตรียมน้องน้องหมีนะครับตุ๊กตาน้องหมีสุดฮิตของเรานะครับ
ค่ะไปเซอร์ไพรส์ให้ถึงบ้านลูกค้านะคะเดี๋ยวไปพบกันที่บ้านลูกค้าเลยค่ะ
อ่างั้นก็เดี๋ยวไปกันเลย